นายกรัฐมนตรีออกมาตอบโต้นะครับกระทรวงกลาโหมกัมพูชาโดยชี้ว่าการที่กัมพูชานั้นยิงจรวดใส่ฝั่งไทยถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยเช่นกันครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกมากล่าวถึงกรณีที่โฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้ระบุว่าการเปิดเสียงรบกวนจากฝั่งไทยถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรงโดยนายกรัฐมนตรีมองว่าระเบิดและจรวดที่ยิงมาจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในเขตไทยก็เป็นสิ่งที่ละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยเช่นกันครับ
ไม่มีครับ ไอ้ระเบิดที่มันเข้ามา จรวดที่ยิงเข้ามาในเขตไทยจากฝั่งกัมพูชาก็เป็นการ ทำอันตรายกับประชาชนคนไทยโดรนที่บินเข้ามา ในเขตไทย นายกไทยก็มองว่าเป็น สิ่งที่ ละเมิด อธิปไตยของประเทศไทย
ส่วนกรณีที่ทางการเกาหลีใต้นะครับได้ยกระดับการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชา
편 택 배
นายกรัฐมนตรีระบุว่าเรื่องการปราบแก๊งสแกมเมอร์ก็ถือเป็น1ใน 4 เงื่อนไขที่ประเทศไทยกำลังขอให้กัมพูชาดำเนินการเพื่อนำไปสู่การเจรจาแก้ปัญหาระหว่าง2ประเทศและหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปพูดคุยกับประเทศกัมพูชาได้สำเร็จทั้ง4ประเด็นก็จะทำให้ภัยความมั่นคงของประเทศนั้นลดลงครับ
ถ้า4ประเด็น นี้ได้รับการตอบสนอง มันก็ทำให้ภัยที่ จะมีผลต่อความมั่นคงของเรา มันก็จะลดลงไป ถ้าเขาได้ แก้ไขใน4ประเด็นนี้
ขณะที่นายศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยนะครับว่าในวันที่ 17 ตุลาคมนี้จะเดินทางไปประชุมเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้งที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียเป็นครั้งที่ 2 หลังจากวันอาทิตย์แล้วก็เมื่อวานนี้มีการประชุม 4 ฝ่ายเป็นครั้งแรกที่ประเทศมาเลเซียและการเจรจาก็เป็นไปด้วยดีครับด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าในที่ประชุมนายกรัฐมนตรีได้ให้คณะกรรมการนั้นพิจารณาเพื่อปรับปรุงทบทวนเกณฑ์ใหม่
ให้ความขอบคุณคณะรัฐมนตรีทุกท่าน ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ ได้หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไป เยี่ยม แล้วก็ให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัย
สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้อพยพจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเพราะว่ามติครม.
ในทั่วทั้งประเทศ นะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรี
ในรัฐบาลที่แล้ว ได้จัดเงินอุดหนุนเยียวยาเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ในความเป็นจริงมีการอพยพหลายครั้งครับ
ยัง
ขณะที่การเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วยังคงดำเนินการต่อเนื่องวันนี้หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดสะเก็ดระเบิด POMC 2 อีก 2 ทุ่นนะครับสภาพพร้อมทำงานโดยชุดเก็บกู้ก็ได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้ง2ทุ่นตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วครับโดยสรุปตั้งแต่ลงพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมจนถึงวันนี้ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแล้วรวม 9 ทุ่นด้วยกันครับ ด้านชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์โดยรวมตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาโดยตรวจพบโดรนบินตรวจการบริเวณภูมะเขือ2ลำช่องอานม้า4ลำปราสาทตาควาย4ลำแล้วก็ช่องโอบก18ลำแล้วก็ยังมีการตรวจพบรถบรรทุก1คันกำลังขนย้ายแผ่นโลหะคล้ายแผ่นสังกะสีนะครับมุ่งหน้าเข้าพื้นที่แนวชายแดนคาดว่าเป็นการปรับปรุงฐานที่ตั้งหรือที่พักอาศัยครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ